สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องเส้นลายมือขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตเส้นสมองหรือเส้นหัวใจนะครับว่ามันจะส่งผลยังไงกับชีวิตเรามันน่ากลัวจริงเหรอเงี้ยนะครับก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาหรือเกี่ยวกับลายมือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมกล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเทียนหอมชันเดลอ่านี่ผมผลิตเองนะครับจากไขถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วผสมน้ำมันเสกหลวงปู่หงไว้ด้วยนะครับแล้วก็จุดขอพรจุดอธิษฐานจุดถวายพระได้นะครับแล้วตอนนี้ผมมีสมนาคุณพิเศษก็คืออันนี้คือชานหมากของปู่ฤาษีผมจำชื่อจำนามท่านไม่ได้นะผมจะแจกฟรีครับคนที่อุดหนุนเทียนซื้อเทียนหอมนะฮะหนึ่งหนึ่งขวดจะแถมอันนี้นะฮะเป็น ชานหมากหลวงปู่ฤาษีแล้วก็ใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงไปด้วยนะเพื่ออะไรเพื่อจะโอเคจะไป อธิษฐานขอพรจะพกติดตัวหรือจะเอาน้ำเอาน้ำมันในเนี้ยแตะเนี่ยแล้วก็แตะตามตัวแตะของแตะร้านแปะป้ายหน้าร้านแปะสินค้าอะไรก็ได้ทั้งคุ้มครองทั้งเป็นเมตตานะอันนี้แถมให้ฟรีนะคนที่ตอนนี้ ที่อุดหนุนเทียนหอมนะครับชานหมากมีแค่นี้ฮะกระปุกแค่นี้หมดก็หมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือใครสนใจก็ดูในผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องเส้นลายมือขาดที่หลายๆคนก็กลัวนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นลายมือขาดเนี่ยมันน่ากลัวจริงไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะเขียนเขียนวาดรูปให้ดูแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรารู้เส้นลายมือมันไม่ได้หมายถึงว่า เราจะเป็นไปตามที่เขาบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายมือมันมีการเปลี่ยนแปลงได้แต่เส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตเส้น เส้นจิตใจเส้นสมองเนี่ย ถ้ามันมีการขาดเกิดขึ้นเส้นชีวิตขาดเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องชะตาขาดนะครับบางคนบอกโอ้ยเส้นชีวิตขาดและชะตาขาดมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องตายตอนนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเส้นชีวิตขาดเดี๋ยวผมจะวาดรูปไปดูมันอาจจะหมายถึงว่าช่วงชีวิตที่เส้นชีวิตขาดตรงนั้นคุณอาจจะได้รับอุบัติเหตุหรืออาจจะได้รับการเจ็บป่วยถึงขั้นอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อและมีโอกาสที่จะไม่กลับมาเป็นปกติหรืออาจจะเสียชีวิตได้ เท่านั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องตายแน่ๆบางคนบอกว่าเส้นชีวิตขาดต้องตายแน่ๆคุณบางทีลายมือตรงเส้นชีวิตมันมีเส้นซ้อนกันเดี๋ยวผมจะมาวาดให้ดูว่าเส้นชีวิตขาดหมายถึงอะไรแบบนี้หมายถึงอะไรเส้นสมองหมายถึงอะไรเส้นจิตใจหมายถึงอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าเรามาดูกันนะฮะว่าถ้าเส้นชีวิตขาดนะฮะเนี่ยนะฮะเส้นชีวิตขาดเนี่ย การที่เส้นชีวิตขาดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องตายนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการบอกเราล่วงหน้าว่าในช่วงอายุที่เราจะมาถึงตรงเส้นชีวิตนี้ ช่วงนี้อาจจะอยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าๆเงี้ยนะครับประมาณครึ่งทางของเส้นชีวิตแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังมากอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้หรืออาจจะมีการที่คุณจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงได้แต่อาจจะไม่ได้ถึงตายหรือแต่ว่าอาจจะเจ็บล้มหมอนนอนเสื่ออาจจะถึงขั้นสมมตินะฮะถ้ามันมีเส้นอื่นไม่มีเส้นอื่นมาเสริมนะอาจจะถึงขั้นมีพิการได้ไม่เหมือนปกติได้อันนี้ก็คือต้องมาดูว่ามันมีอะไรเส้นอะไรมาค้ำไหมถ้ามันมีเส้นนี้มาค้ำช่วยเสริม ก็หมายถึงว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะมีอุบัติเหตุหรือเจ็บไข้ได้ป่วยแต่มันมีเส้นนี้มาก็หมายถึงว่า ช่วงที่เป็นเนี้ยอาจจะป่วยหนักแต่ก็อาจจะฟื้นขึ้นมาได้หรืออาจจะกลับมาเป็นปกติได้ดังนั้นถ้ามีเส้น ตรงเนี้ยมีเส้นเยียวยาตรงเนี้ยก็ถือว่า ช่วงเนี้ยคุณก็ผ่านมาได้หรือตรงนี้อาจจะไม่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตอย่างมาก จนคุณหาทางออกไม่ได้เท่านั้นเองหรืออาจจะแต่ส่วนมากตรงนี้จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุมากกว่าถ้าเป็นเส้นชีวิตนะฮะหรือว่าเกี่ยวกับโดนลอบทำร้ายหรือมีสิ่งไม่ดีอะไรไม่ดีดังนั้นคุณต้องควบคุมอารมณ์ความนึกคิดของคุณ ไม่ประมาทแล้วก็จะผ่านไปได้แต่ถ้ามีตรงนี้ก็หมายถึงว่าคุณก็ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะ แย่อะไรเงี้ยดังนั้นอันนี้ก็คือไปดูเส้นชีวิตก่อนนะครับ แล้วถ้า บางคนบอกว่าเส้นชีวิตสั้น นะเส้นชีวิตสั้นเส้นสมองสั้นเส้นจิตใจสั้น ถ้าสั้นหมดเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นคนที่อาจจะอายุสั้นอายุไม่ยืนเพราะว่าหนึ่งเส้นชีวิตสั้นแล้วก็คือเส้นอ่าสมองสั้นคือทำอะไรไม่ค่อยคิดเอาแต่ใจอารมณ์รุนแรงเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งแล้วก็จิตใจก็สั้นก็คือไม่มีความหนักแน่นอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอะไรอย่างนี้ดังนั้นถ้าสามเส้นนี้สั้นนี่ อาจจะส่งผลว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดไม่มีสติยั้งคิดอาจจะทำอะไรโดยที่ ทำทำผิดพลาดไปอย่างรุนแรงได้นะฮะอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าถ้าสั้นหมดเลยไม่ดีถ้าเส้นชีวิตสั้นเนี่ย เส้นชีวิตสั้นน่ากลัวกว่าเส้นชีวิตขาดนะฮะ ถ้าสมมติเส้นชีวิตสั้นเงี้ยแล้วไม่มีตัวอื่นมาช่วยเนี่ยดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าไม่มีเส้นถ้าสมมติมันสั้นตรงนี้ปุ๊บแต่ถ้ามีเส้นเส้นวาสนาคือเส้นเส้นวาสนาขึ้นมาแล้วค้ำ สมมติสั้นนี้นะแล้วมีเส้นวาสนาค้ำนะ ยังรอดก็คือแม้จะมีปัญหาอาจจะอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยแต่ก็ฟื้นรอดไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปดูนะฮะแล้วถ้า อ่าก็คือถ้าสมมติมันเราเรามีเส้นตรงนี้อ่าอันนี้เป็นกัน นะนี่ก็มีนี้ ถ้าตรงนี้เรามีเส้นเล็กๆขึ้นไปเงี้ยเป็นขาดเป็นช่วงๆขึ้นไปเงี้ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคนคนเนี้ยดูตรงนี้เหมือนเส้นขาดนะฮะเหมือนเส้นพุทธตรงนี้มันขาดเป็นเล็กๆๆๆขึ้นไปเนี่ยเส้นๆขึ้นไปเนี่ยหมายถึงว่าเขาอะมีโครงการอะไรมันไม่ได้เป็นเส้นที่ไม่ดีเป็นเส้นที่ว่าเวลาเขาทำอะไรเขาจะคิดแผนเป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนอันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเส้นที่ไม่ดีไม่น่ากลัว ดังนั้นเนี่ยมาดูเส้นที่ที่น่าน่ากลัวดีกว่าก็คือ อันนี้ก่อน อันนี้ถ้าเส้นสมองขาดอันนี้เส้นชีวิตไม่ขาดนะแต่เส้นสมองขาด จิตใจเส้นชีวิต เส้นสมองขาดอย่างนี้ ถ้าเส้นสมองขาดอย่างเงี้ย ให้ระวังเลยว่าคนเนี้ยบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ดี อาจจะเหมือนกับว่าอ่าเป็นช่วงที่ช่วงจังหวะที่มาเจอตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นช่วงที่ร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงหรืออาจจะได้รับอันตรายเกี่ยวกับศีรษะเกี่ยวกับหัว ช่วงนี้นะฮะถ้าเส้นสมองขาดตรงนี้นะ ขาดแล้วมีเส้นมาต่อ คืออาจจะเหมือนกับว่ามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางสมองหัวกระทบกระเทือนสมองกระทบกระเทือน อันตรายอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมก็ได้ อาจจะแบบกลายเป็นคนพิการก็ได้ถ้าถ้ามันเส้นสมองขาดอย่างนี้นะฮะดังนั้นพอเรารู้ว่าเส้นสมองเราขาดช่วงไหน มันควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ ก่อนที่เจ้ากรรมนายเวรจะมาทวงแต่ถ้ามันมีเส้นเยียวยาค้ำ มีเส้นเยียวยาค้ำเส้นสมองนะอันนี้คือเส้นเส้นชีวิตถ้ามีอ่า เส้นค้ำตรงนี้ตรงนี้ขาดแต่มีเส้นค้ำหมายถึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้รับกระทบกระเทือนอาจจะแบบเจออุบัติเหตุหรือเกี่ยวกับสุขภาพทางสมองมี เส้นเลือดในสมองแตกหรือมีเนื้องอกในสมอง แล้วอาจจะต้องผ่าตัดแล้วคุณก็หายรอด นึกออกไหมฮะคือรอดตรงนั้นอาจจะเกือบตายอ่ะแต่สุดท้ายก็รอดก็คือมีเส้นเยียวยาอยู่ตรงนี้ก็รอดก็ถือว่าก็ก็ก็โชคดีไปแล้วถ้าเป็นเส้นจิตใจขาดล่ะ อ่าอันนี้เส้นชีวิต เนอะแล้วถ้าเส้นเส้นจิตใจขาด ถ้าเส้นจิตใจขาดเนี่ย ถือว่ามันจะมีปัญหาด้านสุขภาพจิตใจ ก็คือถ้าเส้นจิตใจขาดหมายว่าคุณอาจจะจิตใจรุนเลไม่แน่นอนอาจจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่ามีความคล้ายๆว่าจิตใจฟุ้งซ่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับ โรคซึมเศร้าได้ดังนั้น ต้องระมัดระวัง ว่าถ้าเส้นจิตใจขาดเนี่ยเราต้องมาดูว่าถ้ามันขาดใกล้ๆนิ้วไหนถ้าสมมติเราขาดใกล้ๆนิ้วนางอ่ะ สมมตินะ มาขาดใกล้ๆนิ้วนาง ถ้าไม่มีเส้นเยียวยานะขาดใกล้นิ้วนางเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีสุขภาพทางด้านจิตใจเสียและอาจจะมีเกี่ยวข้องกับโรคโรคหัวใจด้วยถ้าเป็นตรงนิ้วตรงตรงเหมือนกับนิ้วนิ้วกลางเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า อาจจะมีโรคหัวใจเกี่ยวกับโรครูมาตอยได้อะไรเงี้ยดังนั้นก็ต้องอ่าระมัดระวัง อย่าประมาทเท่านั้นเองแล้วถ้าสมมติมันขาดตอนนิ้วนางล่ะ ถ้ามันขาดตอนตรงนิ้วนาง ถ้าขาดตอนนิ้วนางคืออาจจะมีลักษณะหัวใจผิดปกติ เต้นผิดจังหวะมีปัญหาเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็ดูว่าหัวใจเส้นขาดตรงไหนถ้าขาดนิ้วนางก็จะหัวใจเต้นผิดปกติหัวใจทำงานผิดปกติได้ถ้านิ้วกลางก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าโรคหัวใจเกี่ยวกับรูมาตอยด์ได้และถ้าเกิดไปขาดตรงใกล้ๆนิ้วชี้ ถ้ามันมาขายใกล้นิ้วชี้หรือมันมาขายใกล้ๆนิ้วชี้นะถ้าเส้นจิตใจมาขายใกล้นิ้วชี้หมายถึงว่า อ่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะ อ่าชอบรับประทานอาหารชอบกินกินมากกินจุ กินจนกระเพาะระบบย่อยผิดปกติพอระบบย่อยผิดปกติทำให้หัวใจผิดปกติไปด้วยอันนี้เราก็ลองไปดูว่าเฮ้ยถ้าเส้นขาดตรงนี้ปุ๊บเราควรจะระมัดระวังเรื่องเรื่องอาหารการกินนะถ้าเกี่ยวกับทางนี้ปุ๊บมันจะมีส่งผลเรื่องหัวใจง่ายๆว่าถ้าเส้นหัวใจมีการเส้นหัวใจมีการจิตใจขาดเนี่ยให้เราดูแลสุขภาพมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เราดูแลสุขภาพมากขึ้นเท่านั้นเองถ้าสมมติมันขาดขาดตอนตรงนิ้วก้อย ถ้าขาดตอนนิ้วก้อยหมายถึงว่าอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องตับผิดปกติและอาจจะส่งผลทำให้เป็นโรคหัวใจเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ย เส้นลายมือขาดเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องตาย นึกออกไหมฮะบางทีมันไม่ได้หมายถึงต้องตายสมมติถ้าเส้นชีวิตขาดมันอาจช่วงนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือมีอุบัติเหตุแต่เราจะไปต่อได้ไหมอยู่ที่บุญกรรมของเราต่อดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยคนที่มีเส้นลายมือขาดนะครับก็ไม่ต้องกวิตกกังวลไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยเส้นลายมือฉันขาดเส้นชีวิตฉันขาดเส้นสมองฉันขาดเส้นหัวใจฉันขาด ไม่ต้องไปซีเรียสครับเส้นลายมือขาดมันไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตคุณจะต้องแย่มันเป็นแค่สถิติเป็นแค่ความเชื่อเมื่อเรารู้ว่าเรามี ข้อบกพร่องหรือข้อด้อยยังไงมันก็ทำให้เราแค่ระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณรู้ว่าสมมติเส้นชีวิตคุณขาดคุณไม่ได้ว่าคุณจะต้องตายแต่คุณก็ควรจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นมีสติแล้วก็ทำบุญเยอะๆให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆแล้วในช่วงที่เส้นชีวิตมีปัญหาหรือเส้นดวงชะตามีปัญหาคุณก็อดทนมากขึ้นเท่านั้นเองนึกง่ายๆว่าแต่ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนมากเส้นชีวิตเส้นอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยขาดนะครับและส่วนมากก็จะมีเส้น เยียวยาเส้นคอยเส้นอุปถัมภ์เส้นพี่เลี้ยงคอยอยู่ข้างๆดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่หลายคนบอกว่าทุกข์เหลือเกินอุปสรรคเยอะเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน ต้องถามตัวเองก่อนว่าถ้าสมมติเราเป็นทหาร ฝ่ายข้าศึกเขาก็เป็นทหาร เราเจอทหารฝ่ายข้าศึกตรงข้ามเราจะ ทำร้ายเขาก่อนไหมเราจะยิงเขาก่อนไหมเราจะฆ่าเขาก่อนไหมเมื่อเขาเป็นศัตรูเราเราเป็นทหารก็เป็นทหารกัน เราก็ต้องฆ่าเขาก่อนแต่ถ้าเราไปเจอชาวบ้านเราเป็นทหารเราออกไปรบเราไปเจอชาวบ้านเจอชาวไร่ชาวนาเราจะฆ่าชาวไร่ชาวนาฆ่าชาวบ้านไหมเราก็คงไม่ฆ่าแล้วก็ปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่มีพิษมีภัยกับเราแต่เมื่อเราไปเจอทหารฝ่ายตรงข้ามเรายิงก่อนเลยใช่ไหมนั่นแหละครับเหมือนกันเมื่อคุณลงมาเกิดคุณอาสาลงมาเกิดคุณอาสาลงมาสร้างบารมีมาสู้ ดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรและศัตรูมารทั้งหลายมันก็จ้องเล่นงานคุณเมื่อคุณลงไปในสนามรบถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวมาคุณไม่อดทนคุณไม่สร้างบารมีเพิ่มไม่สร้างบุญเพิ่มไม่สวดมนต์สร้างสมาธิเพิ่ม คุณก็ไม่มีอาวุธที่จะไปสู้เขาเมื่อเจอทหารฝ่ายตรงข้ามมันก็สกรรมคุณมันก็เล่นงานคุณคุณก็ถึงบอกว่าทำไมคุณลำบากทำไมคุณอุปสรรคเยอะทำไมคุณเจอปัญหาเยอะทำไมคุณไม่สบายสักทีก็แง่แหละครับว่าเมื่อคุณไม่สร้างบารมีให้ตัวเองมีอาวุธแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมีบารมีเพิ่มขึ้นบารมีมันเหมือนคืออาวุธของคุณนะฮะบุญกุศลก็คือเหมือนกับเป็นเกราะคุ้มกันคุณไงดังนั้นอ่าวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วมีเส้นชีวิตขาดหรือมีเส้นขาดเนี่ยขอให้ทุกคนมีกำลังใจต่อสู้ชะตาชีวิตเส้นลายมือเป็นแค่สถิติไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตดวงชะตามันไม่ใช่กำหนดชีวิตเราตัวเราเองบุญกรรมสิ่งที่เราทำกำหนดชีวิตเราดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปจนจบนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยหมั่นสร้างบุญบารมีแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จชีวิตร่ำรวยมีเงินมีทองอยากรวยก็สร้างทานบารมีอยากดีก็ถือศีลนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ขอให้ทุกคนสมหวังครับขอบคุณครับ